แสดงว่ากันว่านี่คือขนมที่เผ็ดที่สุด เพราะนี่คือขนมเผ็ดมาเลเซีย ซื้อมาจากในเน็ตนะ ดูนี่โอ้โห อันนี้เป็นกระป๋องมาเลยนะเพื่อนๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นแผ่นมันฝรั่งหรือเปล่านะ สีดำเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง เพราะอันแรกที่เราจะมาแกะนี่ก่อนเลยแสดงมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งอ่านไม่ออกเลย ซองเป็นแบบนี้นะ นี่คือด้านหลัง แต่เขาบอกว่ามันเป็นขนมเผ็ดอะเพื่อนๆ ลองดูมีพริกนะ เอาละทุกคนเราจะมาแกะกันเลยนะ ดูข้างใน โอ้โห เหมือนผักดองเลยอะ ลองเลยนะ โอ้ยทุกคนเห็นสิวผมไหมเนี่ย <laughs> มันเต่งแล้วเนี่ย มีเพื่อนๆคนไหนชอบบีบสิวไหม สิวเยอะเหมือนกันเนี่ย อันนี้นะ มันให้ความรู้สึกเหมือนไม่ใช่ขนมเลยอะเพื่อนๆ แต่มันไม่เผ็ดนะ มาดูอีกอันนึงเลยดีกว่า นี่แชแดงดูน่าสนใจเปล่า นี่อันนี้นะดูรอบๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยนะเพื่อนๆ ว้าว โปเตโต้นะ มันฝรั่งนะก็เขียนไว้ณตรงนี้ นอกนั้นก็อ่านไม่ออกเลย เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย Ghost Pepper น่าจะใช่นะ หรือว่าเป็นของเกาหลีลองดูดิ อันนี้เหมือนภาษาเกาหลีเลยอะผลิตโดยประเทศมาเลเซีย เอาละแกะเลยแล้วกันนะ แต่ก่อนที่จะแกะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ อย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆเนาะ เอาเลย 1 2 3 ว้าว เป็นแผ่นสีดำหมดเลย เฮ้ย ลองดูหนึ่งแผ่นก่อนเลยนะเพื่อนๆ ว้าว เป็นแผ่นแบบนี้น่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันฝรั่งสีดำหรอ เฮ้ย กลิ่นเหมือนขนมไทยบ้านเราเหมือนกันนะ จะเผ็ดจริงเหรอ กลัวมันจะไม่เผ็ดเนอะ ลองชิมเลย เฮ้ย อร่อย เฮ้ย เผ็ดนิดนึง เฮ้ย มันตามมาทีหลัง เฮ้ย เผ็ดเผ็ด ส่วนตัวผมเป็นคนไม่กินเผ็ดอยู่แล้วเนาะ ยังกินได้เลย แต่มันมีความรู้สึกเผ็ดอยู่จริงๆนะ โอเค ถึงเวลา ASMR กันแล้วนะ ซึ่งการกินแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่า เฮ้ย มันมูมาม เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบแนว ASMR ขอให้ข้ามตอนนี้ไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา ASMR ขนม กันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย กินทีเดียวเลย3แผ่น จัดไปอีก3แผ่น เอาละทุกคนคือมันเผ็ดนะแต่ว่ามันเผ็ดจะทำเสียงอย่างนี้ทำไมสรุปว่ามันเผ็ดนะทุกคนแต่คือมันเผ็ดไม่เยอะมันรู้สึกเผ็ดจริงๆเผ็ดแบบพอกินได้ซึ่งมันไม่เหมือนกับมาม่ามาเลเซียซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยกินไปแล้วรอบหนึ่งคืออันนั้นนะโคตรเผ็ดเลยสรุปเท่าที่ผมเคยกินมาก็น่าจะเผ็ดที่สุดเผ็ดแบบตามหลังอะ ตอนนี้มันเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะโอเคนี่คือเรื่องราวในวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพ้อเพราะคิดฮอดจริงๆ พอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะ ไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.